สวัสดีครับ พบกับผมไวครับ และนี่ก็คือ DRP by จุปิครับนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแสนนานเลยนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานแสนนานเลย จะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของ DRP แล้วนะครับ ที่จะเล่นในเรื่องประมาณนี้ แต่ยังมีเนื้อเรื่องของร้านอาหารสุดป่วนย้อนยุคอยู่นะครับ หรือว่าจะมีเนื้อเรื่องที่แตกแขนงออกไปอีกใน DRP ก็รอติดตามชมกันนะครับผม บวกกับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเราก็กำลังพัฒนาอยู่ด้วย ปรับให้มันมีระบบมากขึ้น หรือให้มันน่าเล่นมากขึ้น จะได้เปิดแบบเต็มตัวสักครั้งหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์หรือว่าไม่ได้เอาคลิป DRP มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูไลฟ์ก็ที่ Twitch ทุกวันอาทิตย์นะครับผมตั้งแต่หกโมงเย็นหรือว่าตั้งแต่เช้าเลยวันเดียวนะครับไลฟ์เพราะช่วงนี้คลิปเยอะนะฮะมาอย่างแรกนะครับผมได้ไปเฝ้าประตูกิลแบบปกติฮะแต่หลังจากนั้นครับใหม่ก็ได้วิ่งมาแล้วบอกว่าลุงเตมีอาการแปลกๆครับ
มีใครเจอหมอไหม หมอกบอะ
ยังไม่เห็นหมอเลยนะสักพักแล้วนะ
ยัง
ทำไมอะมีอะไร
ลุงเตเขามีอาการอะไรแปลกๆสักอย่างอะ
ไอ้นี่เจอเรื่องอะไรอะของผมเจอเรื่องที่ลุงเตไปอยู่ตรงที่ทำพิธีอะอยู่ดีแกบอก
นั่นแหละเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เดินไปต่อหน้าต่อตาเลยยืนเดินไปยืนอยู่สักพักอะแล้วก็อยู่ดีก็แบบทำบอกทำฟาร์มอยู่อะ
ทำฟาร์มอยู่แล้วไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่เขาบอกงั้นนะผมกำลังเดินกลับมาจากโรงพยาบาลเลยลุงเดินไปต่อหน้าต่อตาเลยเรียกก็ไม่ตอบด้วยเพิ่งเพิ่งตอบเมื่อสักพักวันนี้แล้วก็พาไปส่งตรงฟาร์มอะ
น่าแปลกนะเนี่ย
อย่างเงียบสิ บรรยากาศมันหลอน
อันนี้มันน่าแปลกจริงๆมันน่าแปลกจริง
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมยังเห็นลุงยังไล่เรื่องอยู่
ใช่วันวันนี้วันนี้ลุงมันเงียบแปลกๆ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วป่ะเนี่ยหรือไงเพราะเพราะคิดผมคิดว่าแกก็น่าจะลืมลืมเพราะว่าแกก็อายุมากแล้วอะไรเงี้ย
แต่อยู่ๆแกไปยืนอยู่กลางแท่นพิธีนะเมื่อคืนก็ตกใจกันใหญ่เลย
เนาะเมื่อคืนนี้ตอนกี่โมงนะ
ประมาณห้าทุ่มนิดๆนะ
แล้วลงไปคุยกับเขาปะ
ลงไปคุยแล้วหนูลุงก็เดินหนีไปเลย
ฮะถามจริงไหมเนี่ย
ใช่
เขาไม่ตอบอะไรเลยเหรอ
เขาไม่ตอบอะไรเลยเขาเดินหนีไปเลย
ไม่ใช่แบบป้องหนึ่งใช่ไหมที่ว่ามีตัวอะไรมาบินบินอยู่ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่อาการปกติแล้วมั้งเนี่ย
แล้วช่วงนี้ถ้าเกิดเจอใครเห็นลุงก็เก็บเก็บข้อมูลไว้หน่อยนะ โอเค
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นึกว่าแจ้งเรื่อง
แวว
มังกรฟ้า
ได้ค่ะ
แหว
เฮ้เฮ้เฮ้
ลุง
กิ้งกือถล่มกิ้ว
น่ารักจังเลย
พิมพ์เอาแก๊งจิ้งเหลนมาให้ดู
น่ารักจังเลย
ทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
พิมพ์มีแก๊งจิ้งเหลนด้วย
ลุง ช่วงนี้ลุงมีอาการแปลกๆบ้างไหม เป็นอะไรอะลุงช่วงนี้
อ๋อ
แล้ว
ไปคุยที่อื่น
แก้ได้เหรอคุณยูกิ
ได้ลุงได้ได้
รัชชาเป็นจิ้งเหลน
โอเค
อ่าลุง
อ่า
ช่วงนี้ลุงแบบลืมบ่อยอ่ะ
เฮ้ย
พอลืมบ่อยปุ๊บรู้ตัวอีกทีก็จะไปอยู่จุดแปลกๆอ่ะอย่างตรงแท่นพิธีเนี้ยไปบ่อยมากเลยอ่ะแอบรู้ตัวอีกทีก็คือยืนอยู่ตรงแท่นพิธีตลอดเลยอะทั้งๆที่ทำอย่างอื่นอยู่นะ
ลงไปลบหลู่อะไรไว้เปล่าครับ
ไม่เคยอ่ะ
เป็นนานยังลุง
เพิ่งเป็นสักพักเนี่ยสามวันมาเนี้ย
อ๋อก็แปลว่าตอนที่ผมไปเจอลุงก็คือตอนนั้นอยู่ลุงก็โผล่ไปครับ
อืม
ตอนไหนอะ
รู้ตัวอีกทีก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
เคยไปเจอลุงตรงนู่นครับแต่ว่าสักพักหนึ่งแล้วครับ
ผมก็เจอลุงวันนี้นะช่วงบ่ายๆอ่ะเฮ้ยลุงมายืนตรงแท่นทำไมลุงก็จำไม่ได้เหรอตอนนั้นอะ
จำไม่ได้เลย
เราไปหาหมอยังลุง
ลุงลองถามหมอกบดูแล้วอ่ะ
เขาว่าไงลุง
หมอกบเขาบอกว่ายังไม่ได้คิดค้นตัวยาแต่ว่าแนะนำว่าอย่าอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้งั้นลุงต้องจ้างพนักงานแล้วมั่งลุงงั้นอ่ะ
อืมลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เห็นไมกี้เขาหางานอยู่ลุงเอาไมกี้ไปทำงานได้ไหมถัดมาไม่กี่ชั่วโมงผมได้ข่าวมาว่าลุงเตได้ทิ้งสมุดเอาไว้ฮะแล้วหายตัวไปจากเมืองนี้ด้วยซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างในเมืองครับซึ่งมันอาจจะเป็นผลที่มาจากที่เราทำพิธีกรรมไม่สมบูรณ์ก็เป็นได้นะครับเลยอาจทำให้พระเจ้าโกรธฮะ
เอ่ออ่านหน้าหนึ่งก่อนสิอ่านหน้าสองก่อนทำไมแล้ว
ช่วงนี้มีอาการหลงลืมบ่อยๆรู้ตัวอีกทีก็จะไปยืนที่จุดแปลกๆแบบไม่รู้ตัวฉันเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะต้องหาเวลาไปหาหมอไม่ขนลุกว่ะทำไมขนลุกอ่ะบทมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือน Home Sweet Home อ่ะวันนี้ลองถามหมอดูแล้วแต่หมอยังไม่ได้คิดค้นยารักษาเลยแนะนำเรามาว่าอย่าพยายามอยู่คนเดียวให้หาใครไปไหนมาไหนด้วย
เนื้อเรื่อง
สมุดกล่องในที่ฉันมันจะบอกทุกอย่างที่ฉันเป็น
ที่ของลุงหรือเปล่า
แล้วลุงมาใส่ไว้ที่ปศุสัตว์ทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่จากดาวตกครับ
ดาวตก
ดาวตก
อ๋อมาจากดาวตกเหรอ
ใช่ใช่
สมุดบันทึกจะอยู่ที่ประจำของฉันฉันทำเงินกับมันได้มากมายสมุดบันทึกจะอยู่ที่ประจำของฉัน
ติดตาม
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณมาพอดีเลย
ว่า
คุณได้คำใบ้ใหม่ยัง
อะไรอ่ะ
ยังครับ
เออบอกเอาสมุดฝากไว้พี่ตัวที่เขาใบ้เป็นพิกัดมา
พิกัดอะไร
เขาเขียนไว้ไปหาพี่โตครับไปหาพี่โตเลย
ตรงไหน
พี่โตอยู่ไหนอะไม่รู้
พี่โตอยู่ตรงแบสมิธครับ
อ๋อ
โอเคครับ
ห้าพันเก้าที่เหลือขยะ
อะไร
ห้าพันเก้าน่ะแต่ที่เหลือเป็นอะไรก็ไม่รู้เอามาอ่านมา
อยู่กับใครอ่ะ
อ่านเลยหน้าสามนะ
หน้าสามหน้าสามหน้าหนึ่งสองสาม
แล้วก็เดี๋ยวใครก็ได้เก็บสมุดเดี๋ยวเราไปตามไปเจอฉันที่โรงพยาบาลแล้วกันขอไปฮิวเลือดแป๊บเมื่อกี้วิ่งลงวนรอบเมืองไม่เจอเลยเดี๋ยวจะไปหาแถวห้าพันเก้าดู
อีกอ่ะ
อุ้ย
จริงเขาไปทีไรเขาหลงทุกรอบเลยอ่ะเนี่ย
ใช่แล้ว
คือ
ฟังจังหวะเสียงดิ
คือ
สามรอบฟ้าผ่าสามรอบ
อืม
เสียงฟ้าผ่าเนี่ยสามรอบทุกครั้งเลยสังเกตเนาะ
แต่จากข้างหน้านี่ไกลมากเลยนะครับ
เจออะไรพี่โต
เอ่อฟังทฤษฎีของฉันให้ดีนะนายมีสมุดเหมือนกันใช่ไหม
มีมี
วันนี้เดือนอะไรใน โอ ซี
เดือนสี่
แล้วทำไมในในในการเขียนมันเขียนเดือนห้า
เขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่า
สี่ห้าสองสอง
สี่น่าจะเป็นขึ้นต้นด้วยเดือนเปล่าถูกแล้วพี่โต
อาจจะเป็นพิกัดก็ได้นะ
คือสี่ห้าเนี่ยก็คือเดือนเดือนเนี้ยเดือนห้าเดือนนี้เดือนสี่วันที่ห้าถูกต้อง
ใช่แต่คือมันมันอาจจะเป็นพิกัดก็ได้ไง
สี่ห้าสองสองเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ไกลด้วยนะ
ให้ลองวิ่งไปไหม
ห้าพันเก้ากับสี่ห้าสองสองอ่ะลองวิ่งไป
สี่ห้าสองสองนี่กลางน้ำเลยนะเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงเจอลุงเตแล้ว
ลุง
ลุงนี่ตัวจริงใช่ไหม
อ่าจริงมั่งหมาเต็มเลยอ่ะ
เอ่อมีวิธีอยู่นะนายมีเชือก
อ่าฮะอ่าฮะ
นายนายเอาลุงเตกลับได้นะ
ลากกลับเลยเหรอ
เอ่อ
ต้องลากอ่ะ
สภาพเนี้ยนะได้ทำไงล่ะ
อ่าฮะไปยังไงไปเลยไหมอ่ะ
อ่านายพากลับไปก็ได้ฉันไม่มีม้าน่ะ
งั้นไปด้วยกันก็ได้ไปไปพร้อมกัน
เอาเรือไปไหมมันน่าจะอ้อมเกาะไปได้อยู่นะง่ายอยู่ด้วย
ลุงเตขึ้นเรือไม่ได้นะจะจมน้ำตายหรือเปล่า
ไปไปกลับก่อน
แต่ถ้าเอาลงน้ำไปจะลำบากแล้ว
อุ้ยปล่อย
เอ้า
แป๊บนึง
ลุงมาอยู่นี่ได้ไง
อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อย
ลุงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสู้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 ต้องสู้
แล้วไม่ได้เอา
ตายเดี๋ยวตายต้องสู้
ไหนอะไหนอะ
ตีมันทิ้งเมื่อกี้
พิธี
อะไรลุง
ลบหลู่
ใครลบหลู่ลุงแกใช่ไหมเจ้าใหม่เมื่อวานอ่ะ
ลุงบอกเป็นมาสองสามวันแล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
หรือว่าพิธีเมื่อวานนี้พี่โต
พิธีอะไร
เมื่อวานพิธีเมื่อวานที่เราร้องเพลงกันมัน เละมากเลยอะ
เป็นไปได้นะเมื่อวานเราร้องไม่ดีอะ
ใช่
อาจจะแบบว่าพิโรธ
ว่าไงพี่โต
ก็ต้องกลับอะยังไงต้องพากลับก่อน
กลับไหมลุงกลับก่อนไหม
เราได้แบบว่าเออ แบบมันอยู่ในที่ safe zone ของเราไง
ลุงลุงลุงเห็น
เราอยู่ข้างนอกเงี้ยฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ลุงลุงลองกดนั่งหน่อยดิลุง นี่เนี่ยมากดมากดตัวเนี้ยเนี่ยลุงกดตัวเนี้ย ลงมานั่งหน่อยดิลุง
โอเค
โอเคพาลุงกลับเลย เราก็ทำพิธี แบบว่า เหมือนแบบ ร้องเพลงเพื่อให้ เทพเจ้าเขาพอใจนะแต่นี่เราร้องครั้งล่าสุดนี่คือแบบ
เละอะบอกเลย
ใช่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนี้แปลกๆเลย เดี๋ยวคนในหมู่บ้านมาไม่ครบ แล้วก็ร้องเพลงไม่ได้ไม่ดีด้วย
มังกรฟ้า อย่าพอขึ้นฝั่งปุ๊บลากลุงไว้เลยนะกลัวลุงหนีอีกอะ
แป๊บนึงนะแต่สามวันมันก่อนพิธีใหญ่เองนะพี่โตหรือว่าพิธีเล็กหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะพิธีเยอะเกินหรือเปล่าเราทำพิธีแบบไม่สนใจนั่นน่ะ
ทำพิธีถี่เกินไงไหม
พร้อมนะพร้อมลากนะจะทุบเรือออกกันนะ
ลุงไม่น่าหนีมั้ง
โตพี่โต ผมนี่จะดีมาด้วย
ทฤษฎีอะไร
ลุงเดี๋ยวจมน้ำนะ อ่ะ
หรือว่าจะทำแค่นี้เลย
เดี๋ยวไปรวมที่แท่นก่อนแล้วใหม่ใหม่เป็นคนที่ต้องลบหลู่โจเซฟโจเซฟตามคนได้ไหม
ตามได้ครับ
อ่ะงั้นโจเซฟตามคนไปที่แท่นนะ เอางั้นไหมพี่โตเอาไง
เดี๋ยวร้องไห้
ตามนั้น
ลุงเป็นไร
เดี๋ยวร้องไห้
นี่แต่เสียงในหัวเต็มไปหมดเลย
แต่พี่กลับผมไม่เข้าใจ
ฉันไม่เห็นได้ยิน
ไอ้คนลุกไม่ได้ยินเหมือนกัน
มีคำว่าใหม่ด้วย
อ่ะน่ะรับใช่ละแกแหละใหม่ แกคือลบหลู่ แน่ๆเมื่อวานแกเล่นไปเยอะนี่
ลุงเต ขออีกสักประโยค ได้ยินอะไรพูดออกมาหน่อย
พิธี
โอ้โหไม่ใช่แล้วพี่โตไม่ใช่แล้วแหละต้องสามคนไปยืนที่พิธีแล้วอะไรกันนะ
ใช่สามถ้าสามคนไปยืนที่พิธีแล้วใครอ่ะใครคืออะไรบ้างอ่ะถ้าเจ้าใหม่อ่ะเจ้าใหม่น่าจะเป็นลบหลู่ลุงเตน่าสับสน
ศักดิ์สิทธิ์นี่คือใครนั่นแหละ
ใช่ศักดิ์สิทธิ์คนสุดท้าย
มาก่อนไหม
เอ่อมังกรฟ้าพาลุงเตไปก่อนไหม
ได้
เขาคงไม่ไม่อยาก
ไปได้ไหม
ไม่ได้นะมันจำเป็น
ลุง
เขากลับกันมานะนั่นไงเขากลับกันมาแล้ว
อุ้ยลุงเต
เขากลับกันมาหมดเลย
ลุงมาผมก่อน
ไหนลุงเตีย
ข้างหลัง
อ่า
เอาลุงเต้
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นลุง ลุงไปไหนมา
อุ้ยมันมัน ไม่มีความหิวเลยอ่ะคืออะไรอ่ะฉันเป็นอะไรหรือเปล่า
เอางี้มาวิ่งมาพี่โตมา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 วิ่งก่อนมา
เฮ้ยรถแล้วรถแล้วไปละ
เฮ้ยมันลดแล้วอ่ะยังไม่ลดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็ลด
ไม่น่าเล่นกล้ามเยอะเลยแข็งแกร่งเกิน บ้าเลย
กดเนี้ยเนี่ยวนวนรอบต้นไม้วนรอบต้นไม้เนี่ยวนรอบต้นไม้เลยกด spacebar เยอะวนรอบต้นไม้เยอะ กระโดดรัวๆลดยัง
ไม่เลย
ผมลดแล้วนะ
ไม่ลดเลยสักนิด ลดแล้วไป
ทางนี้ทางนี้
โทษทีโทษทีโทษที ไปโอเคลดแล้ว
โอเค
โอเค เราต้องร้องเพลงไหม
บูมบูมบูม
ร้องเพลงเหรอ จำเนื้อกันได้ไหม
เพลงเหรอ
จำได้พิมพ์จำได้แม่นเลย
แล้วคนอื่นล่ะ
เอาเท่าที่ได้ก็ได้นะแบบทำด้วยใจน่ะ
แล้วใช่ไหมอ๋อคนละเพลง
คนละเพลง
ลบหลู่
อ่าลบหลู่ เชิญเชิญเข้าวง ให้ตายสิ กางแขนดี
ๆทุกคนพร้อมจับจำของตัวเองได้ไหมอ่ะ
จำได้
ได้ครับได้เยอะ
เราต้องกินจังหวะไหน
อะไร
ๆไปกินจังหวะที่ร้องจบท่อนแรกไหมล่ะ
หมาลุงบอก
เอาแค่รอบเดียวไหม
จบรอบเดียวพอเลย
อืมจบ
แต่ผมจะขึ้นให้นะผมจะเริ่มนับให้แล้วก็ตามกันเลยนะจำให้ได้โอเคไหม
เอาเลยตั้งใจ
เอาแล้วนะสามสองหนึ่ง ยานานาเห็นยานา นายา
ตุ่มตุ่ม
ตุ่มตุ่ม
ยาเห็นยาเห็นยานา
นา นา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงเต้ระวัง
จำได้ล้าง
อะไรอ่ะ
น่าจะได้ผลแล้วล่ะ
จุดไหนครับจุดไหน
เริ่มผมเหลือแค่ครึ่งหัวใจแล้วอ่ะ
ไม่ต้องพูดขอโทษเขาอ่ะ
ไม่
พี่ไม่ขอโทษเลย
ข้าขอโทษต่อท่านที่ได้ลบหลู่ ข้า จะไม่กระทำการสิ่งนี้อีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปอ่ะเธอน่ะนะ
ถือว่าสำเร็จแล้วป่ะ
น่าจะมั้ง ลุงเต้หายเป็นปกติยังอ่ะ
ไม่มีเสียงแล้ว
เยี่ยมน่าจะหายแล้วนะ
เย้
มีอีกถ้วยแม่อร่อยดีสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความพิโรธของพระเจ้าที่เจ้าใหม่มันไป ไปลบหลู่อ่ะ
เด
โดยที่ลุงเตเนี่ยเป็นสื่อกลาง
ยังยังไม่สำนึกยังไม่สำนึก
ยังยัง
สุดยอด
เมืองเราเขาเคารพบูชามังกรอ่ะมีไอ้ใหม่ไปลบหลู่มังกรเฉยเลยอ่ะ
ลุงเตแค่เป็นคนโดนโดนแบบโดนใช้เป็นเหมือนร่างทรงอ่ะ ใช่แล้ว
โอเคงั้นเรา ความลุงเตอ่ะโอ้ตรงนั้นเป็นอะไรสามวันแล้วนะ
ไปลุงเตไปกินข้าวกินน้ำกัน
แสดงว่ารวมถึงพิธีเล็กด้วยนะพี่โต เพราะมันสามวันแล้วมันก่อนพิธีใหญ่อ่ะต่อ
ก็อาจจะเป็นคำเตือนว่าอย่าทำพิธีบ่อยเหมือนเราไปเรียกรัวๆเลยอ่ะนั้นเราก็ทำพิธีใหญ่วันละเอ้ยสัปดาห์ละครั้งแล้วกัน
ใช่
เพื่อทำให้ไม่รบกวนเขาเกินไปอะ
อ๋อมังกรฟ้ามีอีกเรื่องด้วยแหละคือเมื่อวานอ่ะหลายๆคนบอกผมว่าลุงทำตัวแปลก
อ่ะเดี๋ยวนึงเดี๋ยวขออ่านเล่มนี้ให้จบก่อนแป๊บนึง
ๆโอเค
อันนี้เป็นบันทึกใหม่ครับวันที่หกเดือนสี่หลังจากทำพิธีแล้วลุงก็ไม่ได้ยินเสียงในหัวแล้วล่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่เกิดอาการเหล่านั้นนะคือมันน่ากลัวมากๆวันนี้ได้จ้างไมกี้พนักงานชั่วคราวมาดูแลร้านด้วยและหมดเงินการประมูลไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน โตน่าจะประมูลครั้งที่แล้วอ่ะ ใช่ไหมต่อไปวันที่หกห่างกันประมาณยี่สิบวันเลยอ่ะ วันนี้ไปขุดเขาช่วยทำมือที่ในการแข่งสร้างกำแพงทั้งวันเลยแล้วก็อยู่ๆก็ไปโผล่ที่บ้านลุงแพ็ค เฮ้ยลุงแพ็คเย้าเหรอ แต่ลุงแพ็คบอกว่าเขาเชิญมาทำขนมเล่นที่บ้านคงไม่มีอะไรกลับมาก็ได้ตรวจสุขภาพจากหมอด้วยหมอพิมพ์อืมหมอพิมพ์อีกแล้วไอหมอที่รักษาไม่ได้สักโรคเลย อันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับถัดมาอีกวันหนึ่งวันนี้ไปดูเอ่อไปดูดูที่แล้วก็ตั้งร้านที่แข่งสร้างครับที่เราไปแข่งสร้างทางกำแพงวันนั้นอะแล้วก็บอกว่าได้เงินจากการขายยาดองเยอะมากๆไมกี้เก่งๆนะฮะวันนั้นผมก็ซื้อไปหลายขวดอยู่ เลยเพิ่มโบนัสค่าแรงให้กับไมกี้ไปเป็นเท่าตัวอ่าฮะแล้วก็ถัดมามาสักประมาณสักห้าวันนะครับก็คือเดือนห้าขึ้นเดือนใหม่แล้ววันที่สอง วันนี้มีกิจกรรมแข่งมวยทะเลไปเปิดซุ้มร้านยาดองกับไมกี้ได้เงินมาพอประมาณเลยแต่กิจกรรมเนี้ยมันไม่ได้เสี่ยงจนต้องเครียดอะไรมากมายเลยขายได้อยู่พอควร งานสนุกมากของแจกเยอะมากมีดวงได้หมวกมาหนึ่งใบแต่ให้น้องสิงเอกไปละเห็นน้องเขาท้อใจอืม บันทึกวันต่อมาอีกวันหนึ่งครับอยู่ๆก็นึกเรื่องอะไรบางอย่างออกปวดหัวหน่อยๆเลยเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเหมือนจะเป็นความฝันแต่ก็ไม่ใช่ เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องม้านะเฮ้ยพิงกี้อ๋อ อย่าบอกนะ ตื่นมาวันนี้ฝันที่เห็นเมื่อวานก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเราเคยมีม้าตัวหนึ่งตัวสีน้ำตาลขอบขาสีขาวทำไมถึงฝันเห็นอยู่บ่อยขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับม้าตัวนี้ทุกครั้งที่ฝันเห็นจะปวดหัวตลอดเลย วันนี้ก็ปวดขึ้นไปอีกเดี๋ยวนะเมื่อวานนี้ปะเนี่ยเมื่อวานนี้เลยเนี่ย ถ้าได้อ่านสมุดเล่มนี้แสดงว่าลุงได้จากไปแล้ว ฮะ เดี๋ยว ขอฝากเรื่องร้านยาดองไว้กับหัวหน้าโตจัดการหาคนแทนได้เลย ของส่วนตัวทุกอย่างของลุงยกให้เมืองพีโตเลียมรวมถึงเงินด้วยใครที่มีเรื่องขุ่นข้องใจกับลุงขอโทษด้วยนะลุงคงต้องขอโทษตัวเอง ลุงคงไปขอโทษด้วยตัวเองไม่ได้ฝากคนที่อ่านสมุดเล่มนี้ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันแล้วขอฝากเมืองพีโตเลียมด้วยนะอย่าทะเลาะกันลุงรักทุกอย่างในเมืองมากรักเพื่อนๆในเมืองทุกคนขอบคุณที่ได้รู้จักกันได้คุยกันได้หัวเราะไปด้วยกัน หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม ลุงเต ลุงจะไปอยู่พิงกี้ เดี๋ยว
เจ็บหนัก
อ่าไหนไม่มีอะไรอ่ะมีอะไรจะพูดให้ฟังนะ
คือก็ไมกี้อ่ะเขามาถามผมตั้งแต่เช้าแล้วว่าลุงเตปักป้ายไว้ในร้านผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็นึกว่าลุงแค่ไม่อยู่เฉยๆแต่ว่าไมกี้ก็บอกว่าเมื่อคืนอ่ะลุงเตบอกว่าถ้าลุงไม่อยู่จะเป็นอะไรกันไหมแล้วก็มีป้ายปักในร้านที่ผมบอกกันแหละตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรอ่ะแต่ผมเพิ่งมาเอะใจตอนเย็นคือไม่เจอลุงเลยแล้วผมไปที่บ้านตัวเองก็เจอของที่ลุงเอามาให้ แล้วคราวนี้ผมไปเจอหลายๆคนทุกคนก็ได้ของจากลุงหมดเลย แม้กระทั่งมิชลิน
ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ไม่รู้หมอได้หรือเปล่า
คือได้แค่คนในใช่ปะ
ใช่
ใช่
ไม่รู้ว่านี้มังกรฟ้าพิมพีหาของไม่เจอว่าได้กันหรือเปล่านะแต่คนอื่นที่เหลือคือได้กันหมดเลย
เนี่ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยว ลุงเต ลุงเตของลุงเตนะเนี่ยเนี่ย อะไรอ่ะ
เป็นไงได้ไหม
เดี๋ยว แป๊บนึงมี มังกรฟ้าลุงฝากเมืองปิโตรเลียมด้วยนะเรารู้จักกันมานานพอสมควรลุงเห็นความตั้งใจของมังกรมากฝากดูแลทุกคนแทนตัวลุงด้วยลุงไม่มีอะไรจะให้นอกจากม้าตัวนั้นที่จะทำหน้าที่ส่งให้มังกรฟ้าได้ทำหน้าที่อัศวินที่มีเกียรติได้อย่างภาคภูมิใจขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้จักกันลุงให้ของส่วนตัวของลุงไว้กับมังกรฟ้านะ เอาไปใช้ได้เลย ไฟ protection ไอ วี ด้วย ของลุงชัวร์ๆเพราะของผมไม่มีอันเนี้ย
ลุงเขาจากเราไปจริงๆแล้วใช่ไหมอะ
ก็ ก็ไกลอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอไม่เห็นอะไรบ้างเลยอะ
ผมนั่งอยู่ที่ร้านผมเห็นแต่ศพที่อยู่ตรงหอคอยแล้วก็ไม่เจออะไรเลย
มีศพด้วยเหรอ
แบบไม่เจอตั้งแต่เช้าเลยอะ
ไม่ไม่มีศพด้วยเหรอ
มันเป็นศพใครไม่รู้อะแต่ว่าพอไอ้ศพนั้นอะมันเหมือนเกิดอาการบั๊กเปิดกล่องไม่ได้แล้วพอผมกลับมาอีกรอบมันมีกล่องวางแล้วก็มีหนังสือเล่มแรกที่ให้ไปอะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้คือไมกี้บอกผมตั้งแต่ต้นแล้วอะแต่จากที่ผมอ่านผมยังไม่แน่ใจว่าลุงจากเราไปในแบบไหน
ก็เราเราก็ทำพิธีแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเราทำพิธีแล้วนี่
ใช่ครับ
แล้วพาไปดูจุดที่เจอของหน่อยดิ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกคนที่เกี่ยวก่อน
นี่ครับ ที่ป้ายเลยครับป้าย
โอ้โหข้อความ
แล้วก็ ตอนเย็นๆนะครับผมมันมีกล่อง ศพอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนเรือหนึ่งนาทีสุดท้ายก็เปิดไม่ได้ด้วยครับ
ก็คือกล่องตรงนี้เพราะใหม่ผมจำได้ใหม่บอกว่ามันมีกล่องตรงเนี้ย
แล้วก็เปิดกล่อง
ตกตรงนี้หรอ
ตอนหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะ เราคงไม่ต้องสืบแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวผมฝากนิกกี้บอกถ้าเจอเป็นคนอื่นอ่ะฝากให้มารวมกันหน่อยนะ เราคงไม่ต้องสืบแล้วล่ะ
รวมที่ไหนอะครับ
ที่กิวเลยเดี๋ยวผมไปหาพี่โตก่อนแล้วจะเจอกันที่กิว
โอเคครับ
โอเคครับไม่ต้องสืบละ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานแล้วกันนะ
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
วันนี้ฟ้าใสนะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับคะแนนสิบเต็มสิบเลย
สิบเต็มสิบนะสิบเต็มสิบเลยนะ
เออเมื่อกี้คุณมังกรฟ้าจะทำอะไรเหรอครับ
อ่าพอดีลื่นนะฮะลื่นลื่นมานิดนึงอ่าโทษทีครับโทษทีมันลื่นฮะข้างบนมันลื่นไปหน่อยแม่ใครเขาทำความสะอาดข้างบนเนี่ยขยันจริงเลย
ผมเห็นพุ่งลงมาเลยนะ ผมเห็นพุ่งลงมาเลยนะ
กลับดีกว่าไปแล้วไปไปไปเอาม้าหาย ผมน่าจะไม่ต้องสืบเรื่องลุงเตต่อละ เพราะผมไปเจอไอ้หลักฐานบนหอคอยไปแล้วล่ะว่า
ตกลงบนหอคอยมีหลักฐาน
มันมีป้ายชิ้นสุดท้ายที่ลุงเขาปักเอาไว้อะว่าลุงเขาไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอะ
อืม
นั่นก็น่าจะเป็นจุดที่ลุงกระโดดลงไปอะจุดน่าจะเป็นจุดนั้นที่อยู่บนหอคอยดังนั้นก็เลยเดี๋ยวบอกพี่โตไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาหาวันจัดงานอะ
แล้วเราจะจัดงานยังไงดีล่ะ
ก็คงจะต้องหาที่ทำอาจจะยังไม่ต้องสร้างอะไรแต่ว่าให้จุดจุดเนี้ยเป็นจุดสำหรับทำพิธีอย่างนั้นอะได้ไหมแบบเป็นจุดชั่วคราวไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มบูรณะมันขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะเมืองเรายังไม่เคยมีใครเป็นแบบนี้ไงมีแต่แต่เราไม่รู้จักเขาหรือบางทีเขาเสียเขาก็ไม่ได้มาบอกเราเขารู้กันเองแค่วงใน
อือฮึ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับเข้าได้เลยครับผม
นะครับเชิญเชิญ
ไม่เข้าได้ไหม
แล้วแต่ไม่นั่งอ่ะ
โอเคดาบอะครับดาบอันเดียวใช่ไหม
ชุดคุณๆนั่นเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนเลยแหละบังเอิญบังเอิญมากๆเลย
อ๋อเหรอ
คือเมื่อคืนนะฝันว่าเป็นคุณครูอยู่อะตื่นมาก็ไปชุดนี้แล้วก็เลยแบบมางานศพเลย
อ๋อ
คุ้มค่า
โอเคโอเค
ป้าผ่าน เฮ้ย
คุณ
คุณ
อะไร
ลุงเต
ใช่ปะเมื่อกี้
ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะเมื่อกี้ตรงแก่
อ่าหลอนแล้วพวกเองหลอนแล้ว
เดี๋ยว คุณ
ลุงเต้
ลุง
ลุงถ้าลุงอยู่แถวเนี้ยลุงไปนอนในโรงให้หน่อยนะ
เดี๋ยวเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่เจ้านี้มันจะหายไปแล้วเหรอ ไม่ได้
อะไรอ่ะ
จะหายไปไม่ได้คุณ
หาย
จะเห็นลุงเต
ต่อไปนะครับขอเชิญพี่โตมาพูดความรู้สึก ต่อที่ตรงเตนะครับเชิญครับ
วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีนะสำหรับฉัน เป็น วันที่เราต้องสูญเสียคนที่สำคัญคนหนึ่งในเมืองของเราไปแต่ว่าความทรงจำที่ผ่านมา คงยังคงอยู่ในหัวใจฉันเสมอ ไม่ว่า สิ่งที่ลุงทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คือจะพูดไงดีล่ะที่ผ่านมาน่ะลุงเขาทำงานหนักมากเลยนะเตน่ะลุงเขาไม่เคยบ่นแม้แต่ครั้งเดียวเลยว่า เหน็ดเหนื่อยหรือว่าไม่อยากทำต่อแล้วเอาแต่นั่งขุดขุดขุดไปทุกๆวันโดยที่ไม่สนเลยว่า ตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหนแล้วก็จริงๆฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะว่าลุงเขาได้จากเราไปแล้วแต่ในเมื่อทุกอย่างมันชัดเจนถึงขั้นที่เรามาจัดงานขนาดนี้ฉันก็ได้แค่ทำใจยอมรับ
ก็ โป้งเหน่งเพิ่งทราบข่าวเมื่อคืนนะคะมีหลาย มีหลายคนมาบอกโป้งเหน่งนะคะ
เฮ้ย
นะคะว่า
เฮ้ย
ลุงเต
เดี๋ยว
เสียแล้ว ลุงเต
ลุงเต
ลุงเต เราก็รู้จักกันตั้งแต่วันแรกที่ ได้เกิดเมือง โลนาพวกพวกนายคงไม่รู้หรอก แต่ว่าโป้งเหน่งอ่ะมีวันนี้ได้อ่ะก็เพราะลุงเตนะ ลุงเตอ่ะคอยช่วยเหลือโป้งเหน่งตั้งแต่แบบ ลุงเต ปักไฟในเมือง ขอให้ชาติหน้าลุงเตมาเป็นพนักงานฉันอีกนะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณโป้งเหน่งมากครับณเวลานี้เป็นเวลาสมควรแล้วนะครับขอเชิญทุกคนครับยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่ออะไรต่อลุงเตนะครับ อันดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกคนนำดอกไม้ไปให้ลุงเตที่หลุมศพนะครับ
อะไรแปลกๆ
เอาเหลือไม่กี่คนเหลือกันหมดเหลือนายสองคนแล้ว
งานร้านฉันอีกนะลุง
ต้องเข้าถึงข้างในเลย
คนเนี่ยเออใส่แล้ว
แค่ในกล่องได้ไหม แค่ในกล่องได้ไหม
อ่ะในกล่องไปเลยในกล่องไปเลย
แล้วดอกไม้อ่ะ
นั่นแหละให้เขาใส่ข้างในเลย
อุ้ย ไม่ต้องปักแล้วใช่ไหมดอกไม้
ไม่ต้องปักแล้วไม่ต้องปักแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเชิญทุกคนออกข้างนอกเดี๋ยวเราจะปิดเดี๋ยวจะปิดที่นี่แล้วนะครับ
ปิดตาเผาพวก
อุ้ย
เราเผาไหมอ่ะ
โชคดีนะลุง
เก็บไว้อย่างนี้เหรอ
วันนี้ก็พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็หลุมศพก็จะอยู่ที่นี่เราจะไม่มีการเผาไม่มีการทำอะไรทั้งนั้น
ครับ
ก็ หลังจากนี้ก็เข้าสู่
ไม่มีเห็นไหม
การทำงานตามปกติเนาะ ถึงแม้ลุงเตจะจากเราไปแต่เราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะโอเคหลังจากนี้ก็แยกย้ายกันนะ ถือว่างานเสร็จสิ้นแล้วลุงเตก็ไปสู่สุคติแล้ว
ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
จะเอาไว้อย่างนั้นจริงเหรอ
ไม่ใช่ปิดปิดเนาะ
อืมน่าจะใช่ เกม
ไหมมีธุระอะไรก็สามารถแยกย้ายกลับไปทำงานได้เลยนะ
ครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะหลังจากนี้ก็จะมี DRP แตกแขนงไปอีกในด้านไหนบ้างหรือเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหนบ้างก็ฝากทุกคนรอติดตามชมกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับบ๊ายบาย